แดงแดง
อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงไว้ถ้ากินในครัวเรือนเฮาเนาะค่ะพี่น้อง
แหล่งอาหารให้กับครัวเรือนนะครับเนาะ
สร้างแหล่งอาหารให้กับครัวเรือนแล้วก็เฮา
อ่าเหลือกินก็จังขาย
แม่นค่ะเหลือกินเฮาก็ได้ขายค่ะพี่น้อง้
เอ ยงามครับพี่น้อง แล้วหรอบ่
ได้แล้วค่ะซิม
เอ้ยใส่
อ่ะซิมหอยซิมหอย
เอาขึ้นมาเร็ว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  ขึ้นมาจากน้ำขึ้นมาจากน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาด
เดี๋ยวกินแรงแล้ว
ได้แนวกินแรงแล้วพี่น้อง
แต่แน่กินแรงแล้วค่ะ
ได้จังได ก็บอกไงนึงมาเอา
เอามันเขาไปหอดไสละบาดนี่เอามันจะบ่ตอดเจ้าเถอะบ่
เอาลงมาหา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามาพบพ้อกันนะครับกับช่องไร่คําสอน Channel นะครับ อ่าเฮ้านะครับ บ่าวต่อมสาวอยู่แล้ว
<laughs>
วันนี้เขาสิมาเฮ็ดหยังกันครับ
ก้อยบักหอยค่ะ <laughs> แมนค่ะก้อยบักหอยสู้กิน
ก้อยหอย เฮ้ยข่อยมากินแห้งบักหอยนี่
แต่ก่อนเฮาสิมาก้อยบักหอยเฮาจะต้องเลี้ยงก่อนนะคะพี่น้องต้องมาเลี้ยงหอยก่อนค่ะ
ปาด คือสิโดนแท้เทื่อสิเลี้ยงแล้วก็สิมาก้อยอีกบ่
ต้องเลี้ยงก่อนค่ะจังสิได้กินค่ะ
เนาะ
แมนค่ะถ้าบ่เลี้ยงบ่ได้กินเด้อค่ะ
คือสิแซ่บแฮง ข่อยมากินข่อยมากินหอยเจ้า หอยเจ้าคือสิแซ่บแฮงเนาะ
เดี๋ยวข่อยสิพาไปกินค่ะ
อีหลีบ่เฒ่า
แมน
ครับพี่น้อง กะเขาเรื่องเลยเนาะกะมื้อนี้นะครับเฮาสิมาเลี้ยงหอย ก็เป็นพวกหอยหอยมีหอยหยังเนี่ย
หอยจูบหอยคุ้มเฮานี่แหละค่ะ
บ่ หอยหอยเจ้า
แมนค่ะ <laughs> อยู่ในหนองนี่แหละค่ะ
หอยเจ้าหอยเจ้าเบิดเลยบ่นี่
แม่นค่ะหอยข่อยนี่แหละค่ะ
เว้ยหอยใหญ่บ่หอยเจ้า
มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ
ครับพี่น้อง ก็สิไปเลี้ยงหอยนะครับหอย ข้างหลังนี่ครับจะเป็นบ่อหอยนะครับจะมีพวกหอยเชอรี่หอยหอยหอยจูบนะครับหอยเชอรี่หอยจูบ เอ่อเขาจะเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงไว้เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารแล้วก็สร้างรายได้ เนาะ
แม่นค่ะ
ขายได้บ่
ได้ค่ะ
ขายบ่หอยเจ้า
ขายค่ะปีที่แล้วก็ขายค่ะ
บ่เบ้
ค่ะเอาหอยหนูบ่ค่ะ
ย นะครับพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเขาจะ เขาจะพาไปเบิ่งวิธีการเลี้ยงหอยสไตล์ของพวกเฮานะครับแล้วก็ เฮ็ดเฮ็ดก้อยหอยน้ำเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าก้อยหอยโอเคครับไปเบิ่งเลยครับ
ไปเลย พี่น้องนี่ก็จะเป็นบ่อหอยเก่าเฮ้าเด้อค่ะพี่น้องนี่เฮ้าจะมาฟื้นฟูนะคะจาก บ่อเก่า ที่เฮ้าเลี้ยงไว้อยู่แล้วนะคะลูกหอยกำลังออกเด้อค่ะเฮ้าก็จะเลี้ยงเป็นหอยจูบหอยขมนี่แหละค่ะบ้านเฮ้าแล้วก็หอยเชอรี่ เลี้ยงร่วมกันค่ะ ก็จะเบิ่งโคกๆแน่เด้อค่ะพี่น้องตัดต้นกล้วยขึ้นเป็นอาหารให้เขาค่ะตัดถิ่มลง เขาจะมาเฮ็ดให้มันเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นกว่านี้เฮ็ดเป็นแหล่งอาหารให้เขาค่ะ เดี๋ยวถามมาเบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้อง ว่าเฮาสิเฮ็ด แนวใด ค่ะพี่น้องตัดไม้ไผ่ค่ะตัดไม้ไผ่ไปเฮ็ดบ่อหอยจ้า แดดก็ฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องเศร้าเมื่อยก่อนนะคะ สองามันค่ะพี่น้อง สอกิ่งมันออกสอแหนงมันออกค่ะ ตัดลำมันลงมาแล้ว ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ อืม หมดหรือยัง เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเก็บเยอะๆมันจะหกลูกถือดีๆ ถือดีๆถือไว้ดีๆถือไว้ดีๆเดี๋ยวหกเนี่ย เอามือจับไว้ด้วย ค่ะอันนี้ก็หลังจากที่เฮาตัดไม้ไผ่มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็จะมาตกแต่งบ่อเป็นบ่อหอยเก่าค่ะที่เฮาเคยเลี้ยงไว้อยู่แล้ว ปล่อยไว้ระยะหนึ่งนะคะบ่ได้ดูแลเนาะมีงานอย่างอื่นเนาะค่ะ
ตอนนี้มันหมั่วแห้งมันหกแห้ง ทั้งต้นกล้วยแล้วก็ก้างมะพร้าวนะครับ แล้วที่นี้เขาจะมาจัดให้มันเป็นสัดเป็นส่วน หอยเต็มอยู่
โอเค
หอยเชอรี่ เชอรี่สีทองสีแร่สีดำ
ถอย ตาถอย ไปตาถอยลง
ใช่แล้วครับพ่อไปจับหอยครับ หอย น้องดินยืนรอตรงนั้นลูกไม่มาลูก อีหยัง
มาฟังอันนี้มาฟังอันนี้
อีหยัง
มาเบิ่ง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 
อีหยังน้อบัดนี้น้อ
ได้แนวกินแรงแล้ว
ใส่อีหยังเอาโอ้ข่อยใส่เบ็ดไว้ข่อยลืมข้าว โอ้ย ค่อยๆค่อยๆเอาขึ้นมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว ขึ้นมาจากน้ำขึ้นมาจากน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาด
แนวกินแรงแล้ว
ได้แนวกินแรงแล้วพี่น้องโอ้ยหมานคัก
แม่จ๋า
ข่อยใส่ไว้หลายอยู่ได้เถ่าข่อยใส่ไว้ประมาณสิบลังนี่ล่ะ เอาตามกระติดอีกบ่ปาดมาเบิ่งกันพี่น้องปาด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  ปืดเถ่า ปาดสองตัว สองตัวพี่น้องปืดหมานคักมื้อนี้เดี๋ยวแนวกินแรงแล้วเฮาไป
มันสิฮักบ่ล่ะ
มันหักกันแล้วคันปล่อยไปโดนใครอยู่เจ้าว่าพอก่อนข่อยใส่ไว้ฟังทั้งผุ่นผุ่น ฟังทั้งผุ่นบักหลายหลังหนึ่งข่อยใส่ไว้
อีกแล้ว
เออเดี๋ยวไปเบิ่งอีกปะ โอ้ยเดี๋ยวแนวกินแล้วพี่น้องเดี๋ยวแนวกิน
แนวกินแรงแล้วค่ะพี่น้อง
ตัวบักไงนึง
แต่แนว
ไปเดี๋ยวไปยามอีกครับ ใส่เบ็ดยังก็เป็นพี่น้องเอ้ยได้ปลาคอใหญ่ไปต้มแล้ว ถืออีกแล้วบ่ ถือกินแล้วพี่น้อง ได้ปลาอีกแล้วพี่น้องปลาคอใหญ่ โอ้ยถืออีกแล้วพี่น้องปลาคอ โอ้คือแหนมเถอะ โอ้
ว้าว
น้องดินหลบลูก
ว้าวอีกตัวหนึ่ง
เอากินไปก่อน มังได้อีกวันนี้
หลังนี่หลังนี่แนมเห็นอยู่ตัวบ่ใหญ่
ตายวะ เอาเข้าหน่อย ตายตัวนี้ตาย
Oh my god
ตายไว้เถอะวะ
มันออก
ได้กี่ตัวลูกนับหน่อย หนึ่งสอง สาม ได้กี่ตัวลูก
ว้าว
ได้กี่ตัวน้องดิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยหามึงเลย ไปเข้าไปเห็ดเบียกต่อ
นี่ค่ะพี่น้อง ได้แนวกินแรงแล้วค่ะ หลังจากที่เฮา เฮ็ดเวียกน้ำทงไฮทงหน้าเฮาก็ปักเบ็ดไว้น้ำไฮหน้าเฮาค่ะ ได้แนวกินแรงแล้วค่ะ
ต้มบ่เฮ็ดหยังกินต้มเนาะ
ต้มแซ่บๆค่ะ
ไปหาเฮ็ดแนวกินต่อเอ้ย เฮ็ดเวียกต่อ
โอเคค่ะ เดี๋ยว
โอ้ยมัน
งุ่มหอยมันยังสวบจากสวบ
กอดขากูซะมา เออ ขากลายมันเขามา
ได้แนวกินแรงอีกแล้วมันวันนี้
ในแนวกินแรงอีกแล้ว เขาไปแมงอย่างเขาไปหาหมูบ่ หมูเป็นปลาคอได้หมูเป็นปลาคอใหญ่ บ่อยากนะคนด่าบอกเขามานี่
อุ้ย
อืม
อุ้ย
โอ้ยเขาไปได้จังใด
สร้างบ่ปักเนาะ
เกือบเป็นเขาไปหำกูหามเลยพักหำนี่แย่เลย
เฮ้ย ขึ้นแล้วล่ะบัดนี้บ่ต้องลงแล้ว จ้าพี่น้องมื้อนี้เฮากะมาต่อเนาะค่ะเป็นหาผักตบ หาอาหารให้หอยเนาะค่ะเฮาก็จะเฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องนะคะให้อาหารหอยให้หอยมันเกาะเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะเฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องให้เขามีอาหารกินนะคะ ถ้าเขาบ่มีอาหารกินเขาก็จะตายนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง กำลังขนจอกขนแหนค่ะขนจอก จากบ่อเก่าที่เลี้ยงไว้ บ่อก็จะเคี่ยแล้วก็จะเป็นลูกๆนะคะ นี่นะคะ พนักงานขน เฮาก็กำลังหาบมาอยู่ค่ะ นะคะเขาก็จะเอาลงหมองนี้ละค่ะที่เอาไม้กาดไว้เป็นช่องค่ะ ให้เขามาเกาะเป็นที่อาศัยเป็นที่ไข่ที่กินของเขาค่ะ บึงบ่อหอยเก่าที่รื้อจอกออกนะคะ จากข้างนั้น บ่อนี่น้ำบ่ค่อยอยู่ เป็นบ่อบ่ค่อยลึกค่ะน้ำเลยบ่ค่อยอยู่บ่ได้เฮ็ดบ่อลึก กำลังเกาะอยู่น้ำฟังลูกมันก็หลายเต็มอยู่ค่ะลูกก็กำลังออก เกาะอยู่น้ำฟังนี่ค่ะ จังไดค่ะพนักงานหาบ
เบิ่งจากสีหน้าบ่ต้องอธิบายก็ได้
<laughs> อ่าเดี๋ยวกันแล้วค่ะเดี๋ยวกันแล้วเดี๋ยวกันแล้ว นี่ค่ะไข่หอย เสียบไม้ไว้เขาก็ขึ้นมาเริ่มขึ้นมาไข่แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะเริ่มขึ้นมาไข่เรื่อยๆ ตรงนี้การมะพร้าว ลูกหอย กำลังขึ้นมาเกาะ ไข่เขาขึ้นมาหาไข่ ทั้งเทิงซ่าน นี่ค่ะ เขาบ่มีหมองไข่ ก็เลยเฮ็ดหมองไข่ให้เขาไม่เสียบไม้ให้เขาแล้วค่ะ อ่ะ ต่อไปเฮาสิเฮ็ดอิหยังอ้าย
อาหารหอย หอยมันมักกินของสูง อาหารสุดยอดสุดยอด มันกินของสูงกว่าคนอีกเว้ยหอยนี่
การมะพร้าวแห้ง
แม่น เอาก้านมะพร้าว ก้านมะพร้าวสดนี่แหละไปให้หอยกิน ไปลุยกันเลย
เจ้าว่าสิปีน
หอยนี่ ของต่ำๆมีบ่กินมากินของสูงยากลำบากคนเลี้ยงอีหลีว่าหอยนี่
เอาไปปีน
เว้าแล้วกะ
เสาไฟฟ้าเฮาก็มีเด้อพี่น้อง มีเสาไฟฟ้าฮอดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางบ่ทันฮอดพี่น้อง เสาไฟฟ้ามาก่อนทาง ค่ะพี่น้อง ทุ่งนาเฮา กล่องกะสิสั้นๆในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง
ทาง
ทาง ทางเข้าสวนเฮาหน้า ค่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่อหอยเฮากันแล้วล่ะค่ะ มาเบิ่งกันได้เลยนะคะพี่น้อง เฮาจะแบ่งเป็นล็อกๆค่ะ ล็อกนี้ก็จะเป็นล็อกต้นกล้วยที่เฮาตัดลงมาจากสวนเฮานะคะ ตัดแต่งกิ่งต้นกล้วยแล้วเฮาก็เอามาลงเป็นอาหารหอยต่อเนาะค่ะใครกว่าเฮาสิถิ่มซื่อๆค่ะพี่น้อง ให้หอยเกาะค่ะ
ให้มันเน่าให้มันเน่าเป็นอาหารหอยเนาะครับ
แม่นค่ะ
อ่านี่เห็นบ่ เขาก็จะเริ่มมาเกาะ นี่ครับเขาก็จะขึ้นมาเกาะกินเป็นพวกเศษผักเศษหญ้า เศษหญ้าเศษฟางหรือว่า อ่าเป็นพวก เศษงาไม้อีหยังต่างๆนะครับที่หอยมันกินได้เขาก็มาลงตรงนี้
ต่อมาก็จะเป็นการมะพร้าวค่ะทางมะพร้าวเฮานี่แหละค่ะที่เฮาตัดแต่งต้นมะพร้าวเฮาเนาะค่ะเอาเอามาลงค่ะ ให้เขาเกาะเป็นที่เกาะอาศัยของเขาแล้วก็เป็นอาหารของเขาได้นำค่ะ ไม้นี่เฮาก็ตีเป็นล็อกๆไว้ให้เขาไข่ให้เขาจับได้เด้อค่ะ
นี่ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่งเฮ็ดนะเพิ่งเฮ็ดได้เมื่อวานนี่ผ่านมา หนึ่งคืนเนาะเขาก็จะขึ้น ขึ้นมาไข่นะครับขึ้นมาไข่ทางมะพร้าวนี่ก็จะเป็นอาหารของเขานะครับเขาจะมากินแห้ง อ่าลอกต่อมาเขาก็จะเฮ็ดเป็นผักตบ
แม่นค่ะผักตบ ในสวนเฮานี่แหละค่ะในน้องเฮานี่ เฮาก็ใหญ่มากเนาะค่ะผักตบไว้ให้เขาเกาะเป็นอาหารของเขาค่ะ
ผักสารพัดประโยชน์นะครับนอกจากจะเป็นอาหารของสัตว์แล้ว เฮาก็ยังเอามาเฮ็ดพวกปุ๋ยมงปุ๋ยหมักนะครับถ้าเกิดว่ามันแพร่อีหลีพี่น้อง แต่ผมว่ามันบ่แพร่ดอกหอยสิกินเบิดก่อนถ้าเกิดว่ามันแพร่อีหลีเฮาก็เอารากขึ้นมาเนาะคลุมใส่โคนต้นไม้
แมน
หรือว่าเอาไปเฮ็ดพวกปุ๋ยหมักเนาะ
ค่ะ
จะดีมากเลยผักตบเนี่ย
ต่อมาก็จะเป็นผักกระเฉดค่ะผักกระเฉดน้ำเฮานี่แหละค่ะ เอาไว้ให้เขาเกาะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาแพยอดเขาก็กินได้เด้อค่ะพี่น้องเอาไปกินก็ตำหมกฮุ้งก็ได้ค่ะ
เก็บขายเก็บขายก็ยังได้เลยเนาะ
เก็บขาย แม่นค่ะเก็บขายก็ได้ค่ะ
อ่า เก็บขายก็ยังได้เลย
แม่นค่ะ
ผู้ใดมาเนาะ
พี่น้องมายามค่ะ
โอ้ เอฟ ซี มาปื๊ดรถสองคัน
โอ้ยเจ็บคนเห็นที่หยัง
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องเขาก็จะเฮ็ดแบบอิงธรรมชาตินะครับเลียนแบบธรรมชาติไว้นะครับ เขาจะบ่หนีป่าธรรมชาติเพราะว่าหอยปกติแล้วตามธรรมชาติเขาอยู่แนวใดเขาเคยอยู่แนวใดเขาก็จะเฮ็ดแบบนั้นเนาะ บาดนี้ จังไดบาดนี้เฮา เฮาก็สิพาไปกินก้อยหอยบ่ <laughs> ก้อยหอย
แม่นค่ะ
นะครับพี่น้อง
ค่ะพี่น้องไปเก็บหอยกันค่ะ ล่างหอย
ล้างหอย <laughs> ใส่หอยมาเบิ่งก่อนนี่หลายปานใด ปื๊ดพี่น้องหอยงามแฮง
พอดีอิ่มค่ะ
ไปไปล้างหอย
พี่น้อง หลังจากที่เฮาล้างหอยแล้ว เฮาก็มาทำให้มันสุกค่ะพี่น้อง
เฮาต้องต้มโดนบ่
ต้มพอให้เขาสุกค่ะ ถ้าต้มโดนแห้งมันสิเหนียว แต่ว่าสุกแล้วก็เอาคืนได้เลย
เฮาต้อง
ขอดูหอย
จับเวลาบ่นี่
หน่อย ขอดูหอยหน่อย
บ่ค่ะเฮาก็เบิ่งเอากะเอาพอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกสักรอบนึงเนี้ยค่ะ ก็เอาได้เลย หลังจากหลังจากที่เฮาทาหอยสุกค่ะพี่น้องหอยก็ได้สุกแล้ว
เด้ง เด้งเด้ง
อันนี้เฮาก็
เด้งเด้ง
เก็บผักค่ะพี่น้องเก็บเท่าที่มีในสวนเฮาค่ะ
เด้ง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  เด้งเด้งเด้
ก็สิมี ใบมะกรูดตะไคร้ผักหอมนี่แหละค่ะที่เฮามีในสวนเฮาเนาะ
ง เด้ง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 
นี่ครับพี่น้องอุ้ยบักหอย งามๆเลยครับ
เดิงเด้ง
หอย
เด้ง
งามบ่ค่ะ
เดินเดินเด้งเด้งเด้ง
ค่ะพี่น้องได้ลวกแล้วเรียบร้อยหอยงามบ่ค่ะ
เด็กเด็ก ขอสวยขอสวย
หอย หอยสวยไหม
ขอสวย
ชอบหอย
ขอ
ชอบหอยเหมือนพ่อไหม เยี่ยม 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 เยี่ยม
ขั้นตอนนี้ก็คือการล้างหอยค่ะพี่น้องต้มสุกแล้วเราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนเด้อค่ะล้างบ่สะอาดกินบ่ได้เด้อค่ะหอยพี่น้อง
เยี่ยม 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 เยี่ยม
ขั้นตอนนี้คือการล้างหอยเด้อค่ะพี่น้อง
ได้ มาอุ้มหน่อย
เราต้องล้างหอยแล้วก็เอาตาหอยออกค่ะต้องล้างให้สะอาดเด้อค่ะ ฝ่าวบ่ได้เด้อค่ะการกินหอย ถ้าบ่สะอาดค่ะ
ต้องลีลาต้องมีลีลาแม่นบ่
ต้องมีลีลาท่าทางนิดนึงค่ะ
ก่อนสิกินหอยต้องลีลา
แม่นค่ะ
<laughs> นะครับ ว่ากันไป
ตรงนี้หลายขั้นตอนในนิดนึงด้วยค่ะ ต้องเอาตามันออกก่อนค่ะ
สายตาเป็นแนวใด
เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
อ๋อเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่กลางกันบ่
แม่นค่ะเขาต้องเอาออก ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันบ่เอาตามันออกกินแล้วมันสิเมาเพิ่นว่านะค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะต้องเอาออก แล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ
มันมาสิเมาบ่มีเหล้าขาว มันต้องถอนนำตัวจั่งสิเมา
แม่นบ่ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็
ยายจะมา
คือการซอยเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดมักซอยทีๆซอยห่างๆก็ซอยเอาค่ะ
นี่ครับซอยเป็นตอนเป็นตอนนะครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการล้างน้ำเมือกหอยนะคะพี่น้องล้างออกบักนาว อันนี้
มา
ใส่บะขามเปียกน้ำค่ะ
มา มา
ใครสิใส่บะขามเปียกล้างก็ได้ค่ะ
ใจ
หรือว่ามีแต่บักนาวก็ได้ค่ะ
ยังก็เป็น
ขันเลยบ่บัดนี้
แม่นค่ะคั่นแล้วเราก็ไปล้างน้ำออกค่ะล้างน้ำเมือกมันออก
บีบใส่บ่ อ๋อบีบใส่แล้วก็ไป
ให้น้ำเมือกมันออกบ่ใส่ความเปรี้ยวของบักนาวของบักขามค่ะพี่น้อง
อืม
เฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็มือเพียวๆนี่แหละค่ะ
โอเค
แล้วเฮาก็จะไปล้างน้ำออก
ต้อง ต้อง
เพื่อให้เมือกมันออก
แม่นค่ะเมือกอ่าความเหนียวเมือกของหอยนะค่ะ
ต้องบ้อง
หอยบอบอ
แม่
มีน้ำเมือกแล้วค่ะ
แม่จ๋า
จ๋า
ต้องนิดนักดิน
อู้เก่งจังเลยลูก
โอ้ยเนาะ
เก่งจังเลย
ไปล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึงบ่บัดนี้
แม่นค่ะ
บัดนี้ก็มาก้อย
แม่นค่ะ มันก็ก้อย ได้เลย
โอเค
กดลงไป
เอามาล้างน้ำสะอาดอีกรอบนึงแม่นบ่
แม่นค่ะล้างน้ำสะอาดอีกรอบนึง
แม่ดูขาต้องเด่นเดี๋ยวดูนะ นี่ไง ดูต้องเด่นกดลงไปนะ มีตัวอะไร
ขั้นตอนต่อไปค่ะ คือการปรุงค่ะลงมือเลยค่ะ
แม่ต้องเล่นตัวอะไร
ข้าวคั่วค่ะ
แม่จ๋า แม่
จ๋า
ต้องตัวอะไร
ครับอู้เก่งจังเลย
ตัวก็เป็นเต่า
อันนี้ผงนัวค่ะพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อย่ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
แม ตัว ก็เห็นเต่า ตัวก็เห็นเต่า แม่
น้ำปลาค่ะ
ตัวก็เห็นเต่า
ก้าวเลยค่ะพี่น้อง
แม่จ๋า
จ๋า
ใส่ใส่ความรู้สึกแม่นบ่
เห็นเต่า
แมนค่ะ ใส่ความรู้สึกของเราที่เราเคยเฮ็ดกับเขาค่ะจ๋า
แม่จ๋า ตัวก็เห็นเต่า
ใช่ลูกอุ้ยเก่งจังเลย
คักหลาย
อันนี้พี่ค่ะ
ลูกข้อย
มักเพชรใส่หลาย มักแสบๆจีดสัดใส่ได้หลายค่ะ พริกหน่วยเฮากับหั่นใส่แล้วค่ะนี่กะบักนาวค่ะใช้มักสมใส่หลายสมหน่อยใส่หน่อยสมหลายใส่หลายค่ะ ขั้นตอนต่อไปโคเล่โคเล่ค่ะ คนคนคนให้เข้ากันค่ะ
ของ โยตัวของเพื่อนเหรอ
บักพริกดิบเฮากับหั่นใส่อยู่แล้วค่ะพี่น้อง ย่างค่ะพี่น้อง
ย่างบ่
แมนค่ะย่าง ย่างหอยค่ะย่างหัวหอย
เออเบิ่งดีพี่น้อง
ย่างหอยใส่ข้าวคั่วพริกผงเครื่อง
เอ้ย
ย่างแห้งๆแซ่บเอียน
น้องดินทำอะไร
ทำดิน
ทำดินเหรอ จะขนดินไปไหน
ต้องกดดินไปให้เยอะลำ
ขนดินไปใส่รถล้ำเหรอ
ใช่
อุ้ย แล้วหรอบ่
ได้แล้วค่ะซิม
เอ้ยใส่
อ่ะซิมหอยซิมหอย ซิมหอยซิมหอย
อื
แซ่บบ่หอยข่อย
ม ปื๊ดหอยเจ๋อคือแสบนะ
เอ้ยแซ่บบ่หอยข่อย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอเคบ่ต้องปรุงเพิ่มเนาะ
จีดจาดเลยสุดยอดแฮง
โอเค
โอเค
ลงมือกินค่ะ ค่ะพี่น้อง เป็นจังไดค่ะวิธีการเลี้ยงหอยของพวกเฮาค่ะพี่น้อง
เล่นเยอะไป
เฮาก็เลี้ยงได้สำเร็จได้ขั้นหนึ่งค่ะหรือว่าพี่น้องมีวิธีแนะนำหรือว่าจังใดก็
แล้ว บุญบุญ
แนะนำมาได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าที่เฮาเลี้ยงมานี่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
รถไฟบุญบุญ
ก็ได้ มากินค่ะ
อ่า
รถไฟบุญ
ผู้ใดสินำไปประยุกต์ใช้นะครับก็ หรือว่าสิเริ่มเลี้ยงพร้อมกันกับพวกเราก็เริ่มไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง เราก็ประยุกต์ใช้เอาครับ
อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงไว้ถ้ากินในครัวเรือนเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เลี้ยงไว้กินในครัวเรือนแล้วก็หรือสร้างรายได้ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าก็เฮาก็ได้ขายอยู่เรื่อยๆนะค่ะพี่น้องหลังจากที่ เฮาได้กินแล้ว
สร้างแหล่งอาหารให้กับครัวเรือนนะครับเนาะ
สร้างแหล่งอาหารให้กับครัวเรือนแล้วก็เฮา
อ่าเหลือกินก็จั่งขาย
แม่นค่ะเหลือกินเฮาก็ได้ขายค่ะพี่น้อง
ครับ อ่าสุดท้ายแล้วก็
ขอฝากในเด้อค่ะพี่น้องฝาก
ช่องไร่คำสอน Channel
ค่ะ
ฝากกด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยค่ะ
แชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ในการสรรหาสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปนะครับก็ติดตามเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวสิมีอีหยังหลายๆอย่างเกี่ยวกับการเฮ็ด
ไป
เกษตรนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง วิถีชีวิตแบบ ชาวไร่ชาวนานะครับ ก็ฝากเพจนำเนาะเพจเพจใหม่เฮา เพจใหม่เฮานะครับเฮาก็สร้างเพจขึ้นมาเพจไร่คำสอน Channel นะครับเนาะก็ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามนะครับเฮาก็สิอัพคลิปลงเรื่อยๆคือกันครับ
แม่นค่ะ
มีสองช่องทางเนาะก็ทาง Facebook กับทาง
ค่ะ
อ่า YouTube เนาะ
ค่ะ
อ่าโอเค คลิปนี้สำหรับคลิปนี้พวกเฮาสองคนก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ